สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพ็ค P1 สาขาเชียงใหม่นะคะ วันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Yaris Cross ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นมาก ซึ่งมาแข่งกับรถไฟฟ้า ใครที่ไม่อยากใช้รถไฟฟ้าก็แนะนำตัวนี้ ก็คือ จะเป็น Toyota Yaris Cross เดี๋ยวเรามาลองมาดูระบบนอกรถกันค่ะ หรือว่ารอบๆคันรถ ก็คือตัวนี้จะมีกล้องรอบคันจากโรงงานมาค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ก็คือระบบเดิมจากโรงงานค่อนข้างครบค่ะ แล้วก็ภายในตัวจอในรถเนี่ยก็จะมี เครื่องเล่นขนาด 10.1 นิ้วมาให้รองรับ Apple CarPlay AndroidAuto แบบเสียบสายแล้วก็แบบ Wireless CarPlay ได้ค่ะ ซื้อรถมาแล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่อยู่ แต่อยากจะดู YouTube Google Map Netflix หรือว่า Disney Plus แพ็คก็ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ กล่อง AI Box ไม่มีการงัดแงะหน้าจอเดิม หรือว่าไม่มีการตัดต่อสาย ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเสียบผ่านช่อง USB การทำงานเร็วมากค่ะ ภายใน 34 วินาที เดี๋ยวเราลองไปทดลองในตัวจอเดิมของ ตัวรถกันดูค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับในรถ Toyota Yaris Cross ตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมค่ะ ก็คือตัวจอจะมาให้ในขนาด 10.1 นิ้ว หน้าจอใหญ่ภาพเต็มตาค่ะ จะมาเป็นในแบรนด์ของ Pioneer ลำโพงเสียงแหลมก็จะมาให้เป็นของ Pioneer ทั้งสองข้างค่ะ ในตัวจอก็จะมีการรองรับ AndroidAuto Apple CarPlay ซึ่งเราก็อยากดู Netflix หรือว่า YouTube นี่เราก็จะมีตัวกล่อง Android Box DZ Power เดี๋ยวเราลองมาเสียบกันดูค่ะว่าการทำงานจะเป็นยังไง ซึ่งการทำงานก็จะอยู่ไม่ถึง 1 นาทีนะคะ ก็คือ 34 วินาที เสียบไปแล้วก็จะรอสักพักหนึ่งมีไฟติดแล้วค่ะ ไฟติดนี่คือเดี๋ยวตัวกล่อง Android Box ก็จะทำงานเปลี่ยนหน้าจอเดิมขนาด 10.1 นิ้วให้เป็นจอ Android ได้เลย ซึ่งการทำงานง่ายมากค่ะ เสียบผ่านแค่ช่อง USB ตัวกล่องแพ็คลืมบอกไปเลยว่าสามารถใส่ซิมได้ แล้วก็ SD card ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็คือ เปลี่ยนจากหน้าจอเดิมที่รองรับแค่ Apple CarPlay มาใช้งานเป็นจอ Android ได้แล้วค่ะ มี Netflix มาให้มี YouTube นี่ดูทีวีออนไลน์ได้ JOOX Music ตอนนี้แพ็คเชื่อมตัว Wi-Fi ไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า YouTube นี่ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันของ YouTube ขณะตอนนี้ก็คือคนนั่งหน้าหลังนี่เห็นภาพชัดเจนนะคะ เพราะว่าจอใหญ่มาก ปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ปกติค่ะ ไม่มีรวนค่ะ ปุ่ม control ใช้งานได้ปกติค่ะ ลองมาดูการนำทางจาก Google Map กันดูนะคะ อันนี้แพทจะลองนำทางไปสยามพารากอน การทำงานเร็วมากค่ะ ประมวลผลแบบรวดเร็ว ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ไม่ยุ่งยากด้วย ตัวนี้ ก็จะมีการ ใช้งาน2หน้าจอได้ ก็คือการแบ่งการทำงาน2หน้าจอ เราสามารถปรับอัตราได้ค่ะ สามารถแบ่งอัตราเป็น3ส่วนได้ เราจะดู YouTube จอใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะดูแผนที่จอเล็กๆก็ได้ค่ะ ซึ่ง การทำงานดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู แอปดูทีวีออนไลน์ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวแอป Look TV แต่ถ้าเราจะดูในแอปต่างๆก็ได้ค่ะ ก็คือจะมี True ID AIS Play พวกนี้ก็ดูได้ค่ะ ทีวีออนไลน์ แต่นี่แพ็ค ใช้เป็นตัว Look TV ภาพชัดค่ะ การทำงานของ control พวงมาลัยก็ใช้งานได้เหมือนเดิม ไม่มีรวนหรือว่าระบบเดิมยังใช้งานได้อย่างปกติค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ากล้องรอบคันจะใช้งานได้ปกติไหม เสียงไม่ตัดนะคะ กล้องรอบคันก็ดูได้เลย แล้วก็กดกลับมาที่ ตัวแอป Look TV ได้เหมือนเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวกล่อง AI Box ของตัว DZ ตัวนี้จะเป็นสเปค RAM 4 ROM 64 ซึ่งติดตั้งกับตัว Yaris Cross ไป การทำงานไม่มีรวนระบบเหมือนเดิม ใช้งานได้อย่างไหลลื่นเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ P1 12 สาขาทั่วประเทศค่ะ แต่สำหรับชาวเชียงใหม่ เจอกันได้ที่แยกดอนจันทร์ค่ะ โครงการปาล์มสปริงพลาซ่า หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ 0845260003 หรือ add ไลน์ได้ที่ 0845260003 แล้วพบกันใหม่นะคะ จากแพ็ค P1 สาขาเชียงใหม่ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย